สวัสดีครับผม วันนี้ Happy Family Channel นะครับ จะนำสิ่งที่ดีๆ มาฝากผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะตั้งโรงงานให้กับต้นบอนสีทุกๆต้นครับ โรงงานนั้นคือ โรงงานผลิตปุ๋ยครับ นั่นก็คือ ไส้เดือน พันธุ์แอฟริกันครับ ผมเลี้ยงไว้นะครับ ไส้เดือนนี้เขาจะกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วเขาจะขับถ่ายออกมา อ่าแล้วก็ขี้ของไส้เดือนครับ แล้วมูลไส้เดือนเนี่ยมันเป็นปุ๋ยที่พืชต้องการที่สุดครับผม เพราะว่า ที่ใดก็ตามที่มีไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนเขาก็จะพรวนดินแล้วเขาก็จะขับถ่ายออกมาที่นั่น ที่ไหนมีไส้เดือนเยอะที่นั่นก็ยิ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของดิน ที่ใดที่มีดินอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ ก็ยิ่งเจริญงอกงามครับ นั้นวันนี้ผมจึงตั้งใจว่าจะผลิตปุ๋ยให้กับต้นบอน ของผมที่ปลูกไว้นะครับ ใส่ไป ต้นละห้าตัวสิบตัว ไม่นานครับผม ไส้เดือนนี้เขาจะมีสองเพศในตัวเดียวครับนะครับ ถ้าเราใส่ไปสองตัวขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มผสมพันธุ์ แล้วเขาก็จะออกลูกนะครับ แล้วก็ในแต่ละ ต้นของเรานี้ก็จะมีลูกของไส้เดือนนะครับ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมในช่วงโควิดได้ครับผม เพราะว่าเมื่อเราเปลี่ยนกระถางบอน เราก็จะเจอไส้เดือนนั้นมากมาย อาจจะเป็นกิโลเลยครับผม กิโลหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ไส้เดือนนี้ครับ กิโลหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยบาทครับ ก็เลี้ยงไม่ยากเลยครับ เลี้ยงไส้เดือน อ้าวครับ บอสก็มาอยู่ด้วยแล้วตอนนี้นะครับ บอสมาดูงานเอง ครับ งั้น ให้เราเอาไส้เดือนใส่เข้าไปครับสามตัวสี่ตัวห้าตัวก็ยิ่งดีครับ ไส้เดือนพันธุ์แอฟริกันนี่ดียังไงรู้ไหมครับ เวลาอากาศหนาว เขาจะไม่ปีนออกมาตายนะครับ เขาจะไม่กลัวร้อน กลัวหนาว กลัวฝนนะครับ ขอให้มีความชุ่มชื่นในดินครับ ถ้าดินยังชุ่มชื่น ดินยังชื้นนะครับ ดินเปียกนิดหน่อย เขาอยู่ได้ครับ แล้วเขาก็จะมากินหญ้าที่เราใส่เข้าไป กินขี้วัวที่เราใส่เข้าไป แล้วเขาก็จะ เปลี่ยนขี้วัวเปลี่ยนหญ้านั้นกลายเป็นปุ๋ยนะครับ นี่ครับดูครับ ตัวมันจะออกสีน้ำเงินนะครับ ออกสีม่วงๆครับ ครับ ตัวมันก็สวยดีนะครับผมไม่น่าเกลียดนะครับ ผมไป ศึกษาเรียนกับต้นฉบับเลยครับ คนที่นำเข้ามาคนแรกคือดอกเตอร์สมชัยครับ ครับ ที่กรุงเทพเลยครับผมตอนนั้นสมัยที่ผมเรียนใหม่ๆครับกิโลกรัมละตั้ง ห้าพัน บาทครับผมนี่เป็นเรื่องจริงครับ ครับแต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยบาทครับบางที่ก็ห้าร้อยบาทเข้าไปดูเลยครับในเน็ตในเว็บนะครับที่เขาสั่งซื้อขายกันครับอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับสั่งซื้อได้นะครับ ไปดูนะครับมีที่ขายไส้เดือนเยอะนะต้องพันธุ์แอฟริกันนะครับดีครับผมแนะนำครับเพราะว่าผมเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันเมื่อมันอยู่ในต้นไม้นะครับต้นไม้จะให้ผลดีมาก ครับผม นี่ใส่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ไส้เดือนนี้ก็จะผลิตปุ๋ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเมื่อต้นบอนของเราได้รับอาหารได้รับปุ๋ยที่ดีต้นไม้ของเรานี่ก็จะเติบโต กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Happy Family ด้วยครับ